สวัสดีครับอยู่กับผมกับช่องถาวร ออนทัวร์ครับผม วันนี้ครับผมมาเปิดราคางัวเด้อครับวันนี้ เปิดราคางัวครับผม นี่ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านสุขสำราญครับตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับผม เปิดราคางัวครับ โคมนี่ครับผมโคมนี่ อ่าครับผมนี่ลูกครับนี่ครับลูกครับ แดงครับผมแดง มีขาวบางเดียวครับผมนี่ครับ ขาวอยู่ที่หลังบางเดียวครับผม น้องแดงไปครับผม น้อง จ๊ะเอครับผมถือว่าน้องจ๊ะเอครับ อ่าครับผมนี่ นี่ครับแม่เขา อันนี้ก็ได้สี่เดือนกว่าครับสี่เดือนกว่าแล้วนี่ครับน้องจ๊ะเอ อนาคตครับผมนี่อนาคต เพศเมียครับผมเพศเมีย เอาครับ ตัวนี้นะครับผม ก้อนสี คลอดลูกนะครับ ตกสา นะครับ ตกสาหมดลูกทะลักนะครับ ตกสาบ่บ่แม่นมดลูกทะลักนะครับตอนคลอดครับผมตอนคลอดมดลูกทะลักครับ ตอนคลอดมดลูกทะลัก แต่ว่ากับบ่เหมาะสมกับเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับผม ก็สิปล่อยเป็นราคาเนื้อนะครับเนาะรับแม่เขา ครับก็รวมกันนะครับผม รวมกันครับรวมกันครับ ลิ้นพันกันแล้วครับผม อ่าลิ้นพันกันแล้ว เอาครับรวมกันกับสามสิบห้าครับผมสามสิบห้า สามสิบห้าครับ ครับแม่ลูกครับสามสิบห้าครับ ช่วงนี้งัวก็ถึกนะครับเนาะผมก็ขายช่วงราคาที่ ราคางัวถึกก็ถึกครับ ถึกตามราคาครับผม นี่ครับ เลี้ยงแม่เขาต่อไปจัก สองเดือนนะครับเนาะสองเดือน กับปล่อยแม่เขาขายได้ครับผม แล้วก็เอาเก็บลูกเขาไว้ครับเพื่อให้ครับ งัวเพศเมียครับผม กับเพศเมีย ครับ กับสีแดงดีครับผมสีแดงดี นี่ครับ นี่ก็งัวในคอกครับผม ฟังให้เบิ้งครับผม อ่าครับ นี่ครับแม่เขาครับ หมดลูกทะลักครับ คลอดแล้วก็บ่มีปัญหานะครับแต่ว่าตอนมันตอน ตอนเลี้ยงครับลำบากครับผม ก็บ่เป็นตาเลี้ยงครับบ่เป็นตาเลี้ยง คือว่างัวมดลูกทะลักก็บ่เป็นตาเลี้ยงก็คลอดลูกได้อยู่ครับแต่ว่า เมื่อยครับเมื่อย ก็เพื่อต้องการนะครับเนาะก็ สามสิบห้าครับผมสามหมื่นห้า พันครับ ขอไปครับนิ้วบังนิดนึง สามสิบห้าครับสามสิบห้า นี่ครับลูกเขา อ่านี่น้องจ๊ะเอ๋ ครับ ยังติดปากนะอืม อืม อืมจ๊ะเอ๋ ครับ มาครับเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเก้าห้าแปดสี่หกห้าสองศูนย์นะครับ ศูนย์แปดเก้าห้าแปดสี่หกห้าสองศูนย์ อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สองเก้า ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สองเก้านะครับผม บ้านสุขสำราญครับ ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หาครับผมตามนี้นะครับเนาะ เพื่อต้องการสนใจก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปครับหรือว่า มาเบิ่งเอาครับ ตามที่ ที่อยู่ที่ผมแจ้งไปนะครับเนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับ